เวลาอัปโหลดคลิปวีดีโอลงช่อง YouTube ไปแล้วนะคะ อยากให้มีข้อมูลการติดต่อแบบนี้นะคะ หรือว่าข้อมูลที่เราอยากจะบอกให้ลูกค้ารู้ติดไปกับทุกคลิปวีดีโอนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้ง่าย ๆนะคะ วันนี้อ้อมมีวิธีการมาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำเงินแสนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ วิธีการทำง่ายมากนะคะ นั่นคือเข้ามาที่ช่อง YouTube ของเราค่ะ เสร็จแล้วเลือกตรงมุมขวานะคะ ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเลือกช่องของคุณค่ะ เสร็จแล้วมาทางด้านซ้ายนะคะ เลือกวิดีโอของคุณค่ะ และด้านล่างเลยนะคะ เลือกตรงการตั้งค่าค่ะ และมาเลือกตรงนี้นะคะ ค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ชื่อวิดีโอนะคะ เราก็จะปรับเปลี่ยนไปตามคลิปวิดีโอของเราแต่ละคลิปนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่ไว้ค่ะ เรามาตั้งค่าตรงนี้ค่ะ นั่นคือในเรื่องของคำอธิบายนะคะ เราก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการติดต่อของเรา เว็บไซต์ของเรานะคะ เบอร์โทรอะไรแบบนี้นะคะ ข้อมูลที่เราอยากจะบอกให้ลูกค้าดูนะคะ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ไว้ได้เลยค่ะ และก็เลือกตรงนี้นะคะ ว่าเราจะแชร์ระดับเป็นสาธารณะหรืออะไร เราก็ตั้งไว้ได้เลยนะคะ สาธารณะส่วนตัวไม่เป็นสาธารณะค่ะ เลือกตรงนี้ไว้ได้เลยค่ะ และตรงด้านล่างนี้นะคะ นั่นก็คือแท็กค่ะ เราก็สามารถตั้งค่าแท็กตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ จะเป็นแท็กที่เราต้องการให้ติดไปกับทุกคลิปนะคะ ก็ตั้งค่าไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเรามีการแก้ไขค่ะยกตัวอย่างเช่นต้องแก้ไขตรงนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกไปเลยค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะแก้ไขไปเรียบร้อยกลับไปดูนะคะ ว่าเราบันทึกไปแล้ว กลับมาที่เดิมค่ะ อ่า ตรงนี้ก็ถูกลบไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปตั้งค่ากันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ